ตกวันละไม่กี่บาทเอง แล้วตอนนี้มัน อ๋อ มันมาแล้วใช่ไหม Steam เนี่ย ทำไมรู้สึกว่า Steam นี่มา แปลกๆตอนนี้ โอเค มันขึ้นมาตอนไหนแล้วใน Steam เพิ่งขึ้นเหรอ มากลับมาใหม่พร้อม VIP ใช่ไหมตอนนี้ แล้วเดี๋ยวจะไปนี่ก่อน หาเจลปี้ให้มันครบ 50 อัน เอ๊ะหรือซื้อเลยดี มีตังค์ 14,000 แล้ว ได้สตอมา ตังค์จากขายสตอ ก็ใช้ได้ ตังค์จากขายสตอนี่ ได้เยอะเหมือนกันนะ ตีแป๊บเดียว โอลิง ตีไปด้วยระหว่างทาง เพื่อจะ drop มากับเขาบ้าง นี่ไง คิดไปคิดมาเนี่ยตัวเนี้ยคงจะเป็นสายพ่นแล้วแหละ เพราะว่า <laughs> ใน ID ผมมี knight อยู่อีกตัวหนึ่งไง แล้วมันมีคอร์สฟ้าอยู่ แล้วก็ถ้าอยากจะเล่นสายคีอ่ะก็ไปตัวนั้นก็ได้นะ แต่ตอนนี้สายพ่นปั้นตัวนี้ไป เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้คอร์สฟ้าไง สายพ่นเนี่ย นะ ไหนดูซิเจลปี้ ใบหาของ 800 350 อย่างนี้สิ ซื้อขาย <coughs> เจลโล 140 ถูกสุดใช่ไหม โอเค เช็คราคาเป็นการเช็คราคาของ 140 ถูกสุดเราต้องการอีก 39 อันเท่านั้น 39 อัน โอเค 5,400 แจ่มไปเลย แน่นอนรวบรวมได้ครบแล้ว เจีย แต่เราจะยังไม่กดนะครับ ตอนนี้คูณเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้กดตอนที่มัน อยู่ออกดีกว่านะ ตอนนี้ก็เก็บเวลไปก่อน ไปมูก้าดีไหมล่ะ มูก้านี่ก็เหมือนจะอยู่ได้ถึง30เหมือนกันนะใช่ไหม มูก้านี่23เหรอ ไปบิ๊กฟุตจะขึ้นไวกว่าไหมเนี่ยเนาะ ไอ้ บิ๊กฟุต29ใช่ไหมพอซันสปอร์26แล้วถ้าเกิดเป็นพวกพายอนดันล่ะ17 27เฮ้ยพายอนดันก็น่าสนใจนะเนี่ย แต่จะมีกองทัพโฮมุนเยอะหรือเปล่า ไปลองไปดูกัน พายอนดันเจียน เป็นที่ที่น่าสนใจอยู่ น่าจะเก็บได้ยาวถึง30อยู่นะ พายอนดันเนี่ย หรือจะลองไปดูหมีก่อนดีเผื่อจะมีตี้ ถ้าไม่มีตี้ค่อยกลับมา แต่จะกลับเหรอเราก็เดินไปเดินมานี่มันขี้เกียจนะบอกเลย ไปหมีก่อนดีกว่าไป อยู่หมีสัก26แล้วกันนะเอาให้ได้อาวุธอีเดนก่อน เดี๋ยวพอเปลี่ยนอาวุธอีเดนใหม่ได้แล้วก็ ไปย่อนกัน มีรับขยะด้วย อ๋อรับเขี้ยวก็มีไว้แถวนี้ แต่ก็ไม่ต่างอะไรจากขาย NPC เลยเนี่ยราคานะฮะ แล้วพวกงูนี่มันเลเวลอะไรนะ งู เลเวล18เหรอ มาหมีนี่แหละวะ เพื่อจะมีคนบ้าง ไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีใครรับตี้เลยอะ ดึบดับ มี VIP นี่ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แต่ว่าหมีนี่เขาเรียกว่าอะไรมัน ตีโดนแบบ <laughs> โดนแรงเหมือนกันนะเนี่ย รู้แล้วเดี๋ยวเราจะไปงูดีกว่าไปงูอยู่งูสักถึง26นะ แล้วค่อยย้ายที่ จะได้มีตังค์ด้วยเก็บตังค์ไปสตรอเบอรี่ช่วงแรก โอเค ไปงูดีกว่า ถึงจะเวลขึ้นช้าหน่อยแต่ก็ โอเคได้สตรอเบอรี่ มันสุดแสนจะแพงของเรา เฮ้ยมีการ <coughs> เดี๋ยวนี้เปิด ให้อาหารสัตว์เลี้ยงแบบอัตโนมัติได้แล้วเหรอเนี่ย เออดีไปเฮ้ย การที่เติม VIP นี่ยังถือว่าเป็น สายฟรีอยู่ไหมสายฟรีนะเกือบๆแล้วกันนะเกือบๆฟรี <laughs> เพราะว่าเนี่ยเติม VIP อะมันไม่ได้ ไอ้นี่เลยนะ เติม VIP มันก็เป็นแบบว่า ช่วยนิดนึง <laughs> ยังถือว่าเป็นสายฟรีอยู่ ทำไมดูใน stream เหมือนมันกระตุกกระตุก เกิดอะไรกันขึ้น เอ๊ะทำไมใน stream ถึงกระตุก แล้วจริงๆแล้วมันกระตุกหรือเปล่าวะเนี่ย มาเจ้างู เอ๊ะทำไมดู stream มันกระตุกกระตุกวะ โห map นี้ก็บอทลืม <laughs> กระตุกไหมทำไมคราวนี้ดูเหมือนไม่กระตุกแต่ค้าง <laughs> มันยังไงกันฮะ stream เนี่ย มันเป็นยังไง เอออ๋อ มันดูมันกระตุกจริงด้วยว่ะเดี๋ยวก่อนนะ notification อะไรวะเนี่ย your stream เอ๊ะ live status ทำไมมันเป็นงี้วะอยู่ดีกระตุกเฉย เอ๊ FPS PPU ก็กิน10 กว่าเปอร์เซ็นต์ drop frame คืออะไรวะเนี่ย เกิดอะไรกันขึ้นสัญญาณเน็ตไม่ดีเหรอ หรือว่าอะไร มีการ drop frame เกิดขึ้นเนี่ยฮะ เยอะเลยอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> มันเป็นเพราะเน็ตเราเหรอหรือว่าอะไรวะเนี่ย ยังไงกัน เดี๋ยวก่อนนะมันไม่น่าจะเป็นเพราะเน็ตนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวขอลอง restream ใหม่ก่อนนะครับ